ตอนนี้ซันอยู่ที่หมอชิดสองนะครับก็อันนี้จะเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปโคราชนะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศ การนั่งรถให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริษัท ของ nct 21 หรือว่านคร ชัย ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นแบบรถจากกรุงเทพมหานครไป nakhonRatchasima มหนึ่งขอนะ ที่เรานั่งรถนี้เพราะว่าเขาจะมีเบาะพิเศษไงปกติแล้วอะ รถอื่นๆมันจะเป็นแบบเบาะคู่ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นรถสามสิบสองที่นั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีพิเศษก็คือตรงแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านซ้ายมือนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันจะเป็น เบาะเดี่ยวนะครับแล้วก็เบาะอื่นก็จะเป็นเบาะคู่หมดเลยถ้าจากกรุงเทพไป nakhonRatchasima เนี่ยจะมีรอบสิบโมงนะแต่ว่าถ้าจาก nakhonRatchasima มาที่กรุงเทพเนี่ยจะมีรอบสิบโมงกับรอบเที่ยงนะครับเดี๋ยวตอนขากลับซันก็จะมารอบเที่ยงนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เขาจะมีก็คือจะมีตรง Lady Zone Lady Lady Zone Lady Lady Zone นะครับก็คือจะเป็นแบบตรงสีชมพูตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบจุดที่แบบเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่นั่งได้อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบให้จองผ่านแอปพลิเคชัน nct 21 นะครับถ้าใครสนใจก็อยู่ประมาณสองร้อยสามสิบสองบาทประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อตั๋วแบบไปกลับนะก็จะตกประมาณสองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะแบบ อ่าเป็นรถอยู่ที่ช่องหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนรถนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่คือซื้อตั๋วชั้นสามนะครับชั้นสามแล้วก็เดินออกมาตรงนี้ได้เลยเนี่ยเดินลงมาปุ๊บแล้วก็มา ช่องที่หกสิบแปดตรงนี้ก็จะเป็นแบบของโคราชนะมีหลายบริษัทนะมีแบบ nct 21 นครชัยยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีแอร์โคราชพัฒนา มีเชิดชัยทัวร์มี เอ่อหลายอย่างอยู่ต้องลองมาดูเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราจะขึ้นช่องที่หกสิบแปดนะครับ nct 21 เดี๋ยวไปดูบนรถกันดีกว่านะครับ เนี่ยอันนี้คือเป็นแบบ ตัวรถด้านนอกนะเพราะว่าแบบเวลาที่เราถ่ายให้ดูอ่ะคนก็อยากเห็นตัวรถด้านนอกว่าตัวรถด้านนอกเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ เนี่ยรถด้านนอกเขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะใช้ Wi-Fi ฟรีมีแจกน้ำมีแจกขนมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกินอีกทีหนึ่งว่าเขาจะแจกอะไรให้เราบ้างนะครับแล้วก็บนรถมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ซันอยู่ที่ รถ ที่จะไปโคราชแล้วครับนครชัย ยี่สิบเอ็ดนะฮะอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในรถเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่รถเขาก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ มีสี่ที่ที่มันจะเป็นเบาะเดี่ยวเนาะ หนึ่งสองสามสี่ นี่เห็นไหม ซันนั่งเบาะหนึ่งนะฮะ เบาะที่สองสามสี่ แต่ว่าเบาะอื่นก็จะเป็นเบาะคู่หมดเลยเนาะ ด้านข้างก็จะมีนี่นะครับด้านข้างก็จะเป็นที่วางแก้ววางของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับในด้านข้างสองฝั่ง มีรูชาร์จแบตแต่ว่าถ้าเป็นโต๊ะธรรมดาก็จะที่ชาร์จแบตก็จะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มนวดนะฮะอันนี้เป็นเบาะนวดไฟฟ้าเลยเนาะ ดูบรรยากาศ นี่ สวยมาก ด้านบนก็เป็น ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นั่งเขาก็จะมีแบบผ้าห่มให้นะฮะอันนี้ที่หนึ่งนะที่ที่แบบ เอ หนึ่ง ก็จะนั่งสบายหน่อยยืดขาได้โอเคนะแล้วก็ด้านข้างก็จะมีที่เบาะนวดไฟฟ้าอันนี้ก็จะเอนเอนได้เยอะเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่าได้เท่าไหร่ ดูความเอนของเขานะ เอนได้เยอะมากนี่ก็คือแบบนอนสบายเลยนะ มันจะมีแค่สี่ที่ต่อหนึ่งคันเท่านั้นนะครับรอบที่ซันไปตอนนี้จะเป็นรอบสิบโมงเช้านะครับจากกรุงเทพไป ขนส่ง แห่งใหม่ nakhonRatchasima นะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ด้านข้างด้านนี้ก็จะมีสองเบาะแล้วก็จะมีที่ชาร์จอยู่ตรงกลาง ทุกเบาะนะครับ นี่ให้ดูด้านหลังนะฮะ อันนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นแบบห้องน้ำเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเป็นแบบนี้เป็นชักโครกนะครับ มี ที่ล้างมืออะไรต่างๆให้นะมีจุดล้างมือกระจกนะครับ ก็เป็นนั่งชักโครกชิลๆสบายๆมีกระดาษทิชชู่อะไรให้นะดีเลยเนี่ยมีที่ฉีดนะครับ ดีมาก นี่นอกจากว่า เราจะนั่งแล้วนะเบาะหน้าสุดเขาก็จะมีเป็นกระจกนะเหมือนแบบรถคันอื่นๆเขาก็จะมีเป็นอันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะมันจะเป็นแบบ เป็นพื้นทึบอะเราก็จะอึดอัดไงเวลาที่เรานั่งอยู่ข้างหน้ามันก็จะอึดอัดแต่ว่าอันนี้คือเราก็จะนั่งชิลๆได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะเห็นข้างหน้าเลยเหมือนแบบเหมือนนั่งบนรถวิ่งไปเรื่อยๆเลยอันนี้เราสามารถที่จะเวลารถวิ่งไปแล้วก็ถ่ายไปได้ด้วยนะ <laughs> ชิลอยู่นะเหมือนนั่งหน้ารถเลย อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ขนส่งแห่งใหม่แล้วครับตอนบ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับนี่เลยนะครับก็รับกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไป โทรหาพี่สาวแล้วเพื่อที่จะให้พี่สาวมารับ วันนี้เดี๋ยวฉันจะไป หาข้าวกินก่อนตอนนี้ สายแล้ว นี่มาด้านนี้ อันนี้เราต้องเดินออกไปด้านนอกนะแล้วก็อันนี้น่าจะประมาณเท่านี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนวันที่เราเดินทางกลับกันอีกทีหนึ่งนะ ไปเจอกันวันกลับ ตอนนี้ซันก็อยู่ที่ขนส่งแห่งใหม่นะครับนี่ด้านนี้ด้านหน้าเขาเรียกว่าเป็นพาข้าวนะครับก็คือเป็นสูตรอาหารนั่นแหละมีคาเฟ่อเมซอนมีเซเว่นมีร้านของกินมีแบบบานาน่าไอทีขายด้วยนะ ก็ อันนี้ เมื่อวานเรานั่งรถจากกรุงเทพมหานครมาลงที่ ขนส่งแห่งใหม่ nakhonRatchasima นะครับ วันนี้ <laughs> ก็คือมาคืนเดียว มาเดินมาเดินเล่นงานนะครับ มางานย่าโมไง ก็เลย มาแค่คืนเดียวแล้วก็กลับ นี่อ่าเดี๋ยวรถรถมา นี่คือจุดที่เราจะขึ้นนะครับ ถ้าสุรามาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบหลายที่เลย นครชัยแอร์กรุงเทพอุบลขอนแก่นพัทยา อุบลระยอง Korat หาดใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ของเราอ่ะเราซื้อตั๋วไว้แล้ว จองผ่านแอปมา นครชัย twenty-one อ๋ออยู่ตรงนี้เหรออันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไป ไปขึ้นที่ชานชาลาสิบหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ สถานีขนส่ง แห่งที่สองหรือว่าแห่งใหม่ของจังหวัด nakhonRatchasima นะครับหมายเลขสิบหกหมายเลขสิบหก ตอนนี้เขาแวะเข้ามารับคนที่บขสเก่าเลยนะครับ นี่เลยบขสเก่าที่เราเคยพามาเมื่อนานมากแล้ว ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับรถก็มาถึงแล้วนะครับนี่เลยคือรถที่เราเดินทางมานะนครชัย ยี่สิบเอ็ด นะครับรถร่วมกรุงเทพ nakhonRatchasima นะครับ ใช้เวลาเดินทางมาจาก nakhonRatchasima ออกรถเที่ยงนะมาถึงนี่ห้าโมงเย็น ใช้เวลาเดินทางประมาณห้าชั่วโมงนะครับ